สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับจากช่อง DIY By ช่างนพนะครับ ใน อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาซ่อมพัดลมกันเพื่อนๆพัดลมที่ไหนล่ะครับก็นี่ไงครับ ผมจะเล่าอาการนะครับพัดลมตัวนี้มันเสียอยู่ ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเพื่อนๆนะแต่ก่อนอื่นต้องถอดเช็คกันดูก่อนนะครับ ก็ขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ว่าคลิปนี้ผมทำไว้เพื่ออ่าเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากซ่อมพัดลมกันนะครับ ผมซ่อมไม่เป็นครับพัดลมผมซ่อมไม่เป็นครับพัดลม
ซ่อมไม่เป็นครับพัดลม
แต่ผมจะลองดู ว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยละกันดีกว่านะครับ ก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะครับเพื่อนๆไปครับ ก็เบื้องต้นนะครับ คือการเสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กมีไฟนะครับ เงียบกริบครับ อาการเบื้องต้นที่ที่ทราบมานะครับ ก็ควันขึ้นบริเวณ บริเวณข้างหลังเนี่ยฮะเพื่อนๆตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาลื้อกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะเอามาอธิบายเพื่อนๆชมกันอีกทีนะครับ ไปกันเลย
แม่นี่ช่างนพเขาอุตส่าห์บอกว่าซ่อมไม่เป็น แต่ก็ยังอุตส่าห์มาซ่อมให้ชมกัน แบบนี้ปรบมือรัวๆเลยสิครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ก่อนจะรื้อ เพื่อนๆก็อย่าลืมถอดปลั๊กพัดลมออกก่อนนะครับ เพราะว่ากระแสไฟที่มันมาเลี้ยงตัวของพัดลมเนี่ย มันมีสูงมากถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์กันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ เอาเอาเอาสงสัยจะเจอแล้วครับท่านผู้ชม เจอแล้ว เจอต้นตอแล้ว
ตอนนี้ก็น่าจะพบแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็น่าเป็นสาเหตุ นะครับ ตัวทุ่นโครงนี้น่าจะ ไหม้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยแล้วกันนะครับ
ก็ลังลืมมาจนรู้ว่าอะไรมันเสีย ช่างนพเองก็ไม่รอช้านะครับเพื่อนๆขับรถไปบ้านหม้อไปซื้อทุ่นตัวนี้มาเลยครับ นี่แหละครับ ยกทุ่นนี้ไปด้วยเพื่อนๆ เอาไว้ให้เขาดูนะครับ แล้วเขาจะพันให้เราไหมรับรองราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับเพื่อนๆ งานนี้หลักร้อยครับ หลักร้อย ก็ที่บ้านหม้อมีขายนะครับเพื่อนๆ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สามารถหาเลือกซื้อได้เลยทุกร้านนะครับสำหรับร้านที่ขายพัดลมโดยเฉพาะนะครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ ของถูกทั้งนั้นของดีมีที่บ้านหม้อที่เดียวนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็จะเป็นชุดสายไฟที่เราซื้อมานะเพื่อนๆนะ ครับ ก็จะมีสีเขียวเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเขาจะติ๊กมาให้แล้วนะครับเนี่ยเบอร์สองก็สีน้ำเงินเบอร์สามสีดำนะครับ เราก็เข้าตาม ตามนี้เลย แต่ว่าของเดิมเราจะมีอยู่สี่เส้นนะเพื่อนๆนะผมซื้อมามันจะมีอยู่ห้าเส้นนะครับ เราก็จะเอาสีดำเอ้ยสีแดงครับ เราจะเอาสีแดงนะครับ ไปเข้าที่ตำแหน่งนี้ เพื่อนๆเห็นนี้ไหมครับ นี่ของเราเส้นที่สี่อยู่นี่นะเพื่อนๆอย่างงงนะครับ เส้นที่สี่จะเข้าที่ตัวไฟบ้านนะครับ เห็นไหมครับไฟบ้านจะเข้าเส้นนี้เส้นหนึ่งแล้วก็เข้า สัญลักษณ์นี้ สัญลักษณ์ตัว L นะครับอีกเส้นหนึ่งก็คือเข้าสองเส้นนะมีตรงนี้ครับ เบอร์ศูนย์นะเพื่อนๆนะแล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อตามนี้นะเพื่อนๆแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะเอาสายไฟผมเนี่ยลากเข้ามาได้ เพราะว่าสายไฟผมสั้นนะครับพัดลมตัวนี้เป็นคอยาวเดี๋ยวผมจะตัด ตัดกลางตรงท่อนี่นะ ตรงท่อแกนเลยผมก็ต่อตรงนี้เลยครับ แล้วจากนั้นนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรเพื่อนๆนะ ในขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะยากนะเพื่อนๆเพราะว่า สายไฟมันมันยาวมานี่เลยครับนี่ผมเตรียมเปิดดูข้างล่างแล้ว นะ ก็ตามนั้นนะครับเพื่อนๆสายไฟจำไว้อย่างนะครับเราไปซื้อมามันจะมีอยู่ห้าเส้นเพื่อนๆใช้แค่สี่เส้นนะครับสี่เส้นก็คือ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวไฟบ้านเข้ามาแล้วอีกเส้นหนึ่งก็นี่ครับเพื่อนเข้าที่ไฟบ้านนะครับ ตัดเข้านะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆนะฮะก็ไม่ได้ยากเลยเขาให้เรามาเป็นชุดนะครับเรามีหน้าที่ถอดประกอบอย่างเดียวไม่ต้องมาซ่อมอะไรทั้งนั้นนะเพื่อนๆ งานนี้ก็แค่หลักร้อยครับ สบายสบาย สไตล์ช่างนพครับผม นะครับ ก็พร้อมใช้เพื่อนๆนะ เห็นไหมครับในนี้จะมีตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับก็จะอยู่ซ่อนอยู่ ถ้าเกิดว่าความร้อนมันเยอะจัดแบบเทอร์โมฟิวส์มันก็จะตัดนะครับแต่ว่าในอาการเครื่องนี้มันไหม้เลยมันไม่ตัดนะครับ มันไม่เหลือเลยครับไปครับไปกันเลยเดี๋ยวผมจะถอดประกอบและตัดต่อ เส้นสายไฟกันแล้วกันนะเพื่อนๆนะไปครับ
จำได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมเขาให้มาห้าสายเราใช้ไม่ครบห้าสายหรอกครับตัดสายข้าวออกพันหัวเก็บไว้นะครับเพื่อนๆส่วนที่เราจะใช้ก็มีแค่สี่สายที่เหมือนที่ช่างนพบอกไปเมื่อสักครู่นี้แค่นี้เองครับเพื่อนๆที่เหลือสบายแล้วครับท่านผู้ชม เห็นไหมล่ะครับว่าพัดลมมันซ่อมไม่ยากอย่างที่เราคิดเนี่ยถ้าเราเอาไปให้ช่างซ่อมไม่รู้ว่าค่าซ่อมจะราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอย่างน้อยๆมีแน่นอนห้าหกร้อยอัพอันนี้ผมเปลี่ยนมอเตอร์เลยละกันเนาะเพื่อนๆราคาเท่านี้เองจบไปที่สองร้อยกว่าบาทเองเพื่อนๆประหยัดไปได้เยอะเรียกว่าว้าวว้าวว้าวเลยเลยครับท่านผู้ชม ก็หลังจากเพื่อนๆทำการประกอบชุดโคมมอเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการทดสอบไปด้วยเลยละกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลาประกอบใหม่หลายรอบว่าแล้วก็ไปกันเลย
ก็ไปนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะเพื่อนๆนะว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ผมก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะ เรามาลองกดดูแล้วไล่สวิตช์ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันติดไหม นี่ก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ โอเค ก็ใช้ได้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็เริ่มเบอร์สองเบอร์สามกันเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรมากมายนะเพื่อนๆนะ มีแค่บัตรกีแค่ตัวเดียวนะครับ กับไขควงแฉก อันนี้ก็ ถือว่า ผ่านครับคลิปนี้ นะก็หลักร้อยครับผม ก็เราซื้อใหม่ก็รู้สึกประมาณพันเจ็ดนะครับตัวนี้ผมไม่ทราบราคานะเพื่อนๆนะ นะขออนุญาตประกอบก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเพื่อนๆนะไปกันเลย
ก็ผมมีคำแนะนำระหว่างการทำการทดสอบพัดลมนะเพื่อนๆเพื่อนๆห้ามนำมือเปล่าห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามเอามือเปล่าไปจับตรงโค้งมอเตอร์เดี๋ยวมันจะช็อตเอาเข้าใจตรงกันนะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับท่านผู้ชมแม่พูดแล้วคืน และนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่ผมหยิบยกมาฝากเพื่อนๆใน อี พี นี้ด้วยละกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยก็ในการซ่อมพัดลมก็จะเห็นว่าไม่ได้ยากอะไรเลยเครื่องมือก็มีไม่เยอะไม่แยะอย่างที่เห็นก็ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง DIY By ช่างนพด้วยละกันนะครับส่วนใน อี พี นี้ขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ